น้ำจะท่วมเชียงรายหนักกว่านี้หรือไม่
เรากะไว้ว่าบริเวณโซนเชียงรายเนี่ยจะมีฝนสะสม 1 วันเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 60 มิลลิเมตร แต่ เมื่อวานฝนตกมาเกือบ 200 มิลครับ 197 ครับที่สถานีท่าสุดครับ และหลาย ๆ พื้นที่ของจังหวัดเชียงรายได้รับผลกระทบหนักมากนะครับ เชียงแสนนี่ก็ 120 กว่า 140 ในหลาย ๆ จุดเลยนะครับ รวมถึงโซนของบ้านปางริมกรก็คือลำน้ำสาขาที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายนะครับผม
ค่ะ
ที่เกินร้อยสีแดงกันทั่วหน้าเลยนะครับ ก็ข้อมูลจากสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับผม แล้วก็ล่าสุดยังไปตกกันที่เวียงป่าเป้าอีกนะครับ ตอนนี้ก็บอกได้เลยว่าถนนเส้นเชียงรายเชียงใหม่ตอนนี้เนี่ย ระดับน้ำเริ่ม ปริ่มถนนแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้หนักเหมือนกับครั้งล่าสุดในช่วงของปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับ ฝน 24 ชั่วโมงตั้งแต่บ่าย 2 ของวันที่ 2 จนถึงบ่าย 2 ของวันที่ 3 นะครับ
ค่ะ
ปริมาณฝนที่จะตกนะครับ เริ่มเข้าไปตกที่บริเวณเชียงดาวกับเชียงใหม่แล้วนะครับ ที่ตกหนักมากนะครับ ปริมาณฝนสะสมที่คาดการไว้นะครับ 24 ชั่วโมงที่จะถึงนี้อยู่ที่ประมาณ 71 มิลลิเมตร แต่ก็อย่าเชื่อใจให้มากนักนะครับ
อืม
เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยทำให้ สภาพอากาศเกิดความแปรปรวนได้นะครับ ฝนตกเนี่ยคือต้นน้ำปิงตลอดสายเลยนะครับ คุณดารินจะเห็นนะครับว่าบริเวณโซนนี้ก็คือโซนของอำเภอเชียงดาวก็คือต้นลำน้ำปิง
ต้องเฝ้าระวังนะ
แล้วก็ไหลลำน้ำปิงเนี่ยลงมาที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วย
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เขื่อนแม่งัดก็มีน้ำมากนะครับผม แล้วก็ในตัวเชียงใหม่เนี่ยก็บริเวณดอยสุเทพด้วยที่มีแนวโน้มที่จะเกิดฝนตกนะครับผม อันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังกันแล้วกันนะครับ
อาจารย์เนี่ยเป็นยังไงบ้างเมื่อคืนที่บ้านเป็นอย่างไรบ้างเห็นบอกต้องอพยพนี่
พื้นที่รับน้ำที่เคยเป็นแอ่งกักเก็บน้ำกลายเป็นพื้นที่ให้น้ำผ่าน แล้วก็ลงสู่ผลกระทบ
อืม
และที่สำคัญก็คือบ้านที่เป็นชุมชนเดิมเนี่ยเขาจะอยู่ต่ำกว่าบ้านจัดสรร ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่
ค่ะ
บ้านผมก็ไม่รอดครับผม